กระชังเลี้ยงปลาทับทิมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมู่สามตำบลตลาดกวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพบว่าปลาทับทิมที่เลี้ยงอยู่ในกระชังกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดน็อกน้ำตายจำนวนมากเจ้าของผู้เลี้ยงปลากระชังบอกว่าปลากระชังที่เลี้ยงเป็นปลาขนาดใหญ่รอการจับขายเกิดน็อกน้ำตายเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมแล้วเบื้องต้นต้องคอยเร่งทำการใช้สวิงดักปลาตัวที่ลอยหัวขึ้นมาแล้วนำไปน็อกไว้ในถังน้ำแข็งเพื่อทำการขายในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทเป็นการถอนทุนขึ้นมาได้บ้างดีกว่าปล่อยให้ปลาเน่าตายขายไม่ได้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดอ่างทองได้เข้ามาตรวจสอบสภาพน้ำแล้วปรากฏว่าเป็นปกติคาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอากาศที่ร้อนขึ้นทำให้ปลาปรับสภาพไม่ทัน นายนิติชัยวิทยานนท์ในอำเภอคลองหลวงได้ร่วมกันปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายเพื่อออกลาดตระเวนดูความเรียบร้อยให้กับประชาชนในเขตพื้นที่และบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินจากนั้นได้จับกุมนายวุฒิวัฒน์สูงพิมายอายุ ยี่สิบห้า ปีพร้อมด้วยกัญชาอยู่ในถุงพลาสติกใสจำนวน สิบสี่ ถุงพร้อมด้วยอุปกรณ์การเสพได้ที่บ้านร้างภายในชุมชนแก้วนิมิตรซอยสามตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีขณะนั่งเสพยาเสพติดอยู่ภายในบ้านร้างโดยมีผู้ชายที่อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวอีกหนึ่งคนที่สามารถหลบหนีการจับกุมไปได้นอกจากนี้ชุดลาดตระเวนได้จับกุมวัยรุ่นจำนวนสี่คนที่กำลังมั่วสุมกินน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไออยู่ในเพิงพักคนงานภายในซอยอัยราสิบสี่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยมีนายณรงค์ทิศอีสานอายุ ยี่สิบสาม ปีรับว่าเป็นคนต้มและชงเพื่อให้เพื่อนๆได้รับประทานจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป